สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shiraga Go เช่นเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปฉลองครบ 1,000 ซับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตาม ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจัดเซต Gaming Gear ในงบ 1,000 บาทนะครับก็ 1,000 ซับเนาะก็ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใน 1,000 บาทนี้นะครับได้เป็นอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงไหมนะครับคุ้มค่าหรือเปล่ากับราคาที่ได้มา แล้วก็เดี๋ยวจะมี test ลองลง rank ใน Valorant ให้ดูด้วยเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน
よっしゃ。
โอเคครับ ก็มากันที่ชิ้นแรกเลยนะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับผมรอบนี้จะไม่เรียงตามร้านนะครับ จะเรียงตามประเภท เพราะเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะงงกันนะครับ ก็เลยเรียงตามเป็นประเภทดีกว่า ชิ้นแรกนะครับเป็นเมาส์นะครับ ของ VXE นะครับผมตัว Dragonfly R1 SE Plus นะครับนี่ ก็เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ออกมาแล้วนะครับผมหน้าตากล่องเป็นแบบนี้เลยด้านหน้านะครับ ด้านหลัง เป็น SE Plus เนาะ แล้วก็เป็นสีขาวนั่นเองเพิ่งผลิตด้วยนะครับเพิ่งผลิตเดือนที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเอานี่ ทิ้งก่อน ก็ข้างในกล่องนะครับก็จะมีเป็นใบ warranty เนาะแล้วก็เป็น manual นะครับคู่มือการใช้งานมาให้ เนาะ แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีสาย Type C นะครับไว้ต่อชาร์จกับเมาส์นะเป็นเมาส์เป็น wireless เนาะครับแล้วก็พระเอกของเรานะครับก็คือตัวเมาส์นะครับ นี่ เป็นตัวเมาส์นะครับสีขาวแบบนี้เลย ก็ feeling ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ feeling ค่อนข้างดี feeling ถือว่าดีเลยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ทั้งที่เป็น wireless ที่เป็น 2.4 นะครับหรือจะเป็นบลูทูธก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็รองรับบลูทูธด้วยนะครับส่วน ตัว USB เนาะก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่เป็นสีขาวเหมือนกัน ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นเซนเซอร์ PixArt PMW 3389นะครับ SE ก็ตัวนี้นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 18,000 แล้วก็ polling rate นะครับ1K ซึ่งจุดเด่นตัวนี้นะครับอยู่ที่น้ำหนักของมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 55 กรัมนะครับซึ่งค่อนข้างเบา ก็ตัวเมาส์ตัวนี้นะครับก็ได้มาจากAliExpress นะครับอยู่ญี่ปุ่นเนาะก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 วันนะครับก็มาถึงแล้วได้มาที่ราคาหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ 1,281 เยนนะครับแล้วก็ได้ cashback เป็นแต้มมาเนาะรูดที่ญี่ปุ่นก็เหลือ 1,269 เยนนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 284 บาทกับอีก 26 สตางค์นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมจะเทียบเรท 100 เยน 22 บาทกับ 40 สตางค์นะครับ เพราะของบางอย่างผมหาได้มาช่วงประมาณ 22 เนาะ แล้วก็บางอย่างนะครับที่เพิ่งได้มาก็เรทอยู่ที่ 22.8 นะครับ ก็คิดเป็นกลางๆละกันเป็น 22.4 นะครับ มากันที่ตัวต่อมานะครับ นั่นก็คือแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับผมนี่ดูจากกล่องก็น่าจะเดากันได้เนาะว่ามันคือแบรนด์อะไรนะครับ ก็คือของ Artisan นั่นเองนะครับ ถ้าใครเล่น Valo หรือสาย FPS อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็น่าจะพอเห็นแบรนด์นี้มาบ้างเนาะก็แบรนด์เป็นแบรนด์ที่โปรแกรมเมอร์นะครับหลายๆคนก็ใช้กันนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมได้มานะครับก็คือรุ่น Zero นะครับ แล้วก็เป็น Soft นะครับ เป็น Zero Soft แล้วก็ไซส์ L นะครับ สีดำตัว Zero ก็จะเป็นตัว Control สำหรับในสายของ Artisan มาเดี๋ยวมาดูกัน ตัวที่ผมได้มานะครับจะเป็น มือสองเนาะแต่สภาพก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือยังไม่ค่อย สภาพก็คือยังค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็มีอาจจะมีรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ แต่ก็คือโดยรวมคือแบบผมว่าถามผมก็คือค่อนข้างใหม่นะครับ เทียบกับที่ผมใช้อยู่แล้วก็ที่เคยใช้มานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้เขียนบอกไว้เป็น Artisan แล้วก็เป็นคันจิคำว่าเรเนาะก็คือ Zero นะครับ ส่วนตัวพื้นข้างหลังนะครับ ก็ยังสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ นะครับ ก็ยังไม่ได้ดูมีปัญหาอะไรขนาดนั้น แล้วก็สมมติวางบนโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมก็ถ้าแบบผมลองเนี่ยพยายามดึงดูเห็นปะมันก็ยังแบบหนึบกับโต๊ะอยู่เลยนะครับ ถ้าถามผมก็ Artisan เป็นแบรนด์ที่เกาะโต๊ะมากๆนะครับ ก็ถ้าผมเทียบกับแบรนด์อื่นมานะครับ ก็ค่อนข้างหนึบ ไม่น่ามีปัญหานะครับ เวลาเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเลื่อนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างหนึบอยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับนี่ที่ผมได้มาบอกเป็นมือ2ใช่ไหมผมได้มาจากร้าน Hard Off นี่นะครับ ราคายังติดอยู่ที่กล่องเลย นะครับ ราคานะครับ ป้ายก็คือ 550 เยนใช่ไหมรวม VAT นะครับ ซึ่งหามาได้วันที่เหมือนเดิมนะครับ ปกติผมก็เดินวันที่ 15 เนาะที่เป็นส่วนที่เป็นของจังกรณีลดราคานะครับ อันนี้ก็อยู่ในตะกร้าเหมือนกัน ลด 10% นะครับสำหรับวันที่ 15 เนาะของทุกเดือน รวมกับตัว cashback อีกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับได้มานะครับเน็ตอยู่ที่ 491 เยนนะครับ ตกเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ 109 บาทกับอีก 99 สตางค์นะครับ 110 บาทเนาะเรียกง่ายๆ ก็ Artisan 110 บาทนะครับไซส์ L นะครับนี่เลย สภาพคืออ่ะ ให้ดูสภาพอีกรอบ กล้องอาจจะ auto focus แล้วมันอาจจะเบลอๆนิดนึงแต่แบบอ่ะเห็นไหมแทบไม่ก็คือแบบไม่มีรอยเลยนะครับเดี๋ยวเอามาลองให้ดูนะครับเดี๋ยวไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับตัวต่อมานะครับก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองเนาะก็เมาส์แผ่นรองเมาส์แล้วก็ต้องมีคีย์บอร์ดใช่ไหมซึ่งรอบนี้ผมสั่งจากMercari มานะครับซึ่งผมแกะเช็คไปแล้วล่ะเพราะว่าจะได้เช็คของก่อนว่าเรียบร้อยไหมจะได้กดรับสินค้าไปนะครับอ่ะนี่คือผมก็คือแกะเช็คมาแล้วซื้อมาทาง Mercari นะครับมันคือคีย์บอร์ดอะไรนะครับมาดูกัน ก็เขาก็ให้มาเป็นแค่ตัวเปล่าๆพร้อมกับสาย แบบนี้เลยนะครับ เอากล่องโยนทิ้ง ก็เป็นสายที่เขาให้มาด้วยนะครับกับตัวคีย์บอร์ดแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นของ Ducky นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่น Ducky Mini นะครับแล้วก็เป็น Layout ของญี่ปุ่นเนาะเช็ดทำความสะอาดมารอบนึงแล้วนะครับผมซึ่ง ถ้าสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่า WASD นะครับก็จะมีรอยถลอกมาหน่อยใช่ไหมแต่อย่างอื่นก็คือดูสภาพก็คือแบบยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีรอยที่วางมือนะครับสีมันจะลอกไปหน่อยหนึ่งเนาะเลยมีรอยอยู่บ้างนะครับการใช้งานแต่ส่วนอื่นๆก็ดูโอเคนะครับเนี่ยพวกยางรองพวกนี้นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ4มุมนะครับเนี่ยวางก็ยังแบบ ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นรอยถลอกใช่ไหมผมก็เลยเดี๋ยวมี keycap มาเปลี่ยนด้วยนะครับอาจจะเปลี่ยนโฉมมานิดนึงครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเปลี่ยนโฉมกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันก็ Ducky Mini ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ด 60% นะครับแล้วอย่างที่บอกไปก็เป็น Layout ญี่ปุ่นซึ่งถามเรื่อง Build Quality นี่คือก็ค่อนข้างก็หนักอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่ดูกองแก๊งนะครับก็ดูหนักแน่นมากๆนะครับส่วนสวิตช์นะครับที่ได้มานะครับจะเป็นCherry Black เดี๋ยวตอนเปลี่ยน keycap เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้นะครับที่คนขายลงไว้นะครับอยู่ที่ 1,500 เยนนะครับแล้วก็ซื้อผ่านบัตรของ Mercari นะครับก็ลดไปอีก 3.4% นะครับตัวนี้เน็ตนะครับอยู่ที่ 1,449 เยนนะครับตกเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ 324 บาทกับอีก 58 สตางค์นะครับ Ducky Mini นะครับในราคา 320 กว่าบาท ยังดูแบบแข็งแรงมากๆเลยนะครับนี่ ไหนๆแล้วคีย์บอร์ดไปแล้วใช่ไหมจะเปลี่ยน keycap นะครับต่อไปก็จะเป็น keycap เลยละกันเนาะโอเคครับนี่ keycap นะครับสั่งมาจาก AliExpress นะครับซึ่งเรามีเมาส์ขาวแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอยากลองทำให้มันแบบเป็นธีมสีขาวหน่อยละกันเป็นแบบขาวดำอะไรอย่างนี้เนาะนะครับผมก็เลยเป็น keycap สีออกขาวฟ้าอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดู เขาก็ห่อ bubble มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น keycap แบบนี้เลย นะครับ ใส่ถุงมาให้แบบนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมแกะข้างในมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวฟ้านะครับ แบบขาวแบบขาวไม่สุดออกฟ้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดกับที่เป็นสีเข้มเนาะเป็นสีแบบเทาฟ้าประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับ ก็คิดว่าอาจจะใส่ไม่ครบนะครับ อาจจะเล่นลาย เดี๋ยวลองใส่ดูอีกทีนึง มีมาให้ทั้งหมด 126 คีย์นะครับ ราคาหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ 147 เยนนะครับ แล้วก็ลดไปเยนหนึ่งนะครับ เป็น cashback กลับมาก็ 146 เยนนะครับ ตกเป็นเงินไทยแล้วอยู่ที่ 32 บาทกับอีก 71 สตางค์นะครับผมสำหรับ keycap ตัวนี้เดี๋ยวเอามาลองใส่กันดูนะครับไปดูวันว่าเป็นยังไง ชิ้นต่อมานะครับผมชิ้นที่5นะก็คือหูฟังนั่นเองที่ได้มาก็คือ HyperX Cloud Stinger S นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับได้มาจากร้าน Hard Off อันนี้เป็น ราคานะครับ รวม tax แล้วอยู่ที่ 1,100 เยนนะครับ ก็หัก 10% นะครับสำหรับวันที่ 15 ไปเหมือนเดิมนะครับ เหลืออยู่ที่ 981 เยนนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 219 บาทกับอีก 75 สตางค์นะครับผมกับหูฟังตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวมาแกะกันดูว่าเป็นยังไง แกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวหูฟังเลยนะครับ สภาพก็มีการใช้งานมาบ้างนะครับ ก็ที่เห็นหลักๆเลยนะครับ อาจจะมีตัวข้างบนนี้นะครับ ที่สังเกตเห็นชัดนิดนึงว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมลองเช็คที่ร้านเรื่องเสียงนะครับ ก็เสียงออกปกติทั้งสองข้างนะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับก็ยังมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ ที่แปลงเป็นเสียง 7.1 นะครับ ก็คือตัวนี้รองรับ 7.1 ด้วยเพราะว่าเนี่ยเขาให้อะแดปเตอร์ต่อมาให้ด้วยนะครับ driver ตัวนี้ 50 มิลนะครับ ที่ผมลองฟังดูนะครับ เสียงค่อนข้างโอเคเลย เบสกำลังดี ไม่ได้ล้นหรือแบบไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็คิดว่าเหมาะกับการเล่นเกมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีไมค์ติดมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถพับขึ้นเก็บได้แล้วก็เอาลงมานะครับ ใช้งานอย่างนี้ได้เลย นะครับ ส่วนตัวเนี้ยที่ผมบอกว่ามันเปื่อยนิดนึงใช่ไหมข้างบนนะครับ ผมก็เลยนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับ มันก็คือ cover เป็นผ้านะครับที่เอาไว้คลุมด้านบนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress นะครับ แกะมาให้ดู ก็จะเป็นผ้า แบบนี้เลยนะครับ เป็นผ้าแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามา พันข้างบนเนาะใน AliExpress ที่ในเว็บนะครับก็ขึ้นไว้ที่148 เยนนะครับก็ cashback 1 เยนนะครับอยู่ที่147 เยนตกเป็นเงินไทยก็32 บาทกับอีก93 สตางค์สำหรับ cover ตัวนี้นะครับทีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็อยากจะทำเป็นธีมขาวดำใช่ไหมผมก็เลยเลือกเป็นสีขาวมานะครับเดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะครับโอเคครับตอนนี้ครบทั้ง6อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Gaming Gear เซ็ต 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมสรุปรวมราคาให้ทีหนึ่งรวมทั้งหมด6อย่างนะครับอยู่ที่ 1,000 กับอีก4บาท22 สตางค์นะครับก็เกินงบมานิดนึงเกินมา4บาท22 สตางค์เนาะก็ได้เป็นตามเซตตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยน keycap แล้วก็เอาตัว cover ใส่ตัวหูฟังนะครับเดี๋ยวมาลองเล่นเกมกัน
よっしゃ
คีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเล่นสีตัดสีนิดนึงนะครับก็เอาสีดำที่มีอยู่แล้วก็จะเป็นตามนี้สีใหม่ก็ใส่เข้าไปก็ตาม pattern นี้เลยลองทำเป็นลวดลายอะไรนิดหน่อยออกมานะครับก็ตามนี้ เดี๋ยวเอาไปลองกันส่วนหูฟังนะครับก็ใส่เสร็จแล้วนะครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ขาวดำนะครับลองใส่ดู พอดี ออกมาทรงประมาณนี้ส่วนอันนี้เขาก็ให้อะแดปเตอร์มาใช่ไหมตอนลองเล่นเกมเอามาใช้กันดู
よっしゃ
ตอนนี้ก็อยู่ในล็อบบี้ Valorant เป็นที่เรียบร้อยนะครับไป warm up กันก่อน ก็เริ่มเข้ามือแล้วนะครับเดี๋ยวจบเซตนี้ไปกด rank กัน เริ่มที่ฝ่ายบุกกันก่อนเลยราวแรกนะครับ มีเงียบมาก
Recalling my bot.
เหมือนมีเสียง น่าจะได้ free kill ได้ไปหนึ่งนะครับ
Terminated.
ก็ราวแรกก็ยังชิวๆ
Enemy down.
One enemy remaining.
Found them. Alarm bot down. Turrets destroyed. Here.
เริ่ม เพื่อนเริ่มบุกไม่เข้าแล้วนะ ต้องไปรับเพื่อน ไปรับมาวี
Good. Precise. My ultimate is ready.
One enemy.
Recalling my bot.
One enemy. One enemy remaining. Enders win.
โดยรวมก็คิดว่าโอเคเลยนะครับ ก็ ลงแรงได้ไม่เป็นปัญหานะครับ ก็ชิวๆเลยเซตนี้นะครับ 1,000 บาท
よっしゃ
จบกันไปอีกคลิปหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดเซต Gaming Gear ในงบ 1,000 บาทนะครับ ได้ทั้งเมาส์ wireless ของ VXE แผ่นรองเมาส์ Artisan คีย์บอร์ด Ducky แล้วก็หูฟัง HyperX นะครับ ถ้าใครมีคอนเทนต์แบบไหนอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
また遊ぼうね。